สวัสดีครับสำหรับวีดิทัศน์ตอนนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การนำหลักการนะครับของ EMF เหนี่ยวนำนะครับมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน สำหรับอุปกรณ์ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็คือเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับเราจะเอามาใช้สำหรับการทำอาหารอยู่แล้ว แล้วเราก็จะมีกระทะนะครับที่จะมาทำอาหารกันด้วยนะครับ สมบัตินะครับมันจะมีคุณสมบัติพิเศษยังไงนะครับสำหรับเตาอันนี้ที่มันแตกต่างไปจากเตาอื่นๆยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับโดยการทำ เรามาทอดไข่กันดีกว่านะครับซึ่ง กระทะนี้ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับในการทำอาหารนะครับ เพราะว่าเราจะใช้มันแค่ส่วนเดียวนะครับเพื่อพิสูจน์ถึง หลักการนะครับของการใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำอันนี้นะครับ นักเรียนครับนักเรียนจำได้ไหมครับว่าการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ ถ้านึกถึงนะครับ กฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์เนี่ย นักเรียนก็จะทราบมาแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับของ ฟลักซ์แม่เหล็กนี่นะครับภายในช่วงเวลาอันหนึ่งเนี่ย ก็จะทำให้เกิด EMF เหนี่ยวนำ และถ้าหากว่าเรามีตัวนำนะครับอยู่ใกล้ๆ EMF เหนี่ยวนำนะครับก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำครับในตัวนำนั้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำหลักการความเข้าใจอันนี้นะครับ มาช่วยในการอธิบายการทำงานของ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำกันครับ นักเรียนครับตรงหน้าครูตอนนี้นะครับ ก็จะมีเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ซึ่งก็เพิ่งใช้ทอดไข่ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วครูก็เปลี่ยนเสื้อผัดเรียบร้อยแล้วไม่เลอะแล้วนะครับตอนนี้นะครับถอดปลั๊กออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบข้างในเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำกันคร่าวๆนะครับ พลิกดูจากด้านล่างนี่แหละ เมื่อเปิดออกมานะครับ ก็จะพบว่า มีขดลวดทองแดงอยู่นะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับสำหรับระบายความร้อนให้กับเตาไฟฟ้าเหนี่ยวนำอันนี้ แน่นอนครับมันก็มีแผงควบคุมอยู่ด้วยนะครับที่ส่วนประกอบหลักๆการทำงานของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับถ้าหากว่ามีกระแสไฟฟ้า ผ่านเข้าไปในขดลวดใช่ไหมครับ นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับว่าจะทำให้เกิดอะไรขึ้น ก็คือเกิดสนามแม่เหล็กถูกไหมครับ ทีนี้ การทำงานของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยจะมีการทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยกระแสไฟฟ้านี้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในขดลวดนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นยังไงครับเมื่อกระแสไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงในขดลวด สนามแม่เหล็กจากขดลวดนะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับสนามแม่เหล็กนะครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นนะครับอยู่ในบริเวณของขดลวดทองแดงในบริเวณตรงนี้นะครับ เมื่อสนามแม่เหล็กนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในบริเวณนี้ใช่ไหมครับ และสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ นักเรียนย้อนคิดไปถึง กฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์ได้ใช่ไหมครับว่า ถ้าหากว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะครับของฟลักซ์แม่เหล็กนะฮะ ก็จะทำให้เกิด EMF เหนี่ยวนำ
และถ้าสนามแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผ่านบริเวณที่เป็นตัวนำนะครับอย่างเช่นกระทะก็จะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะทำให้เกิด EMF เหนี่ยวนำนะครับและก็กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในตัวนำนั้น
กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำจะเกิดขึ้นในเนื้อของภาชนะที่เป็นตัวนำ เรียกกระแสไฟฟ้านี้ว่ากระแสไฟฟ้าวนหรือ eddy current นักเรียนจำได้ไหมครับว่าในวิชาไฟฟ้านะครับถ้ามีกระแสไฟฟ้านะครับผ่านในตัวนำเนี่ย ในตัวนำนะครับปกติก็จะมีความต้านทานอยู่แล้ว ถ้ากระแสไฟฟ้าผ่านตัวต้านทานนะครับจะเกิด อะไรครับ จะเกิดความร้อนนะครับ จะเกิดความร้อนเกิดขึ้นในตัวนำกระทะนี้ก็เหมือนกันครับถึงแม้จะเป็นตัวนำก็จะมีความต้านทาน และกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นในกระทะก็จะทำให้กระทะเนี่ยร้อนนะครับ
ยิ่งกระแสไฟฟ้าวนนะครับที่เกิดบริเวณก้นกระทะนะครับมีค่ามาก เนื่องจาก EMF เหนี่ยวนำมีค่ามากกระทะก็จะยิ่งร้อนมาก แต่ถ้านำภาชนะที่ทำจากวัสดุที่เป็นฉนวนอย่างเช่นแก้วหรือกระเบื้องนะครับที่เป็นเซรามิกเอามาใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ย
จะไม่เกิดกระแสไฟฟ้าวนในเนื้อของภาชนะ
ก็จะทำให้ภาชนะเหล่านี้นะครับก็จะไม่เกิดความร้อนนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมไข่บนกระทะถึงได้สุก ขณะที่นะครับผิวด้านนอกตรงนี้นะครับที่อยู่บน เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับไม่ใช่ตัวนำนะครับ เพราะฉะนั้นไข่ขาวที่อยู่บนนี้ ก็ไม่สุกนะครับ เดี๋ยวมาสรุปนะครับหลักการทำงานของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำกันนะครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำนี้นะครับจะสร้างนะครับฝักแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในบริเวณนี้ และ จากกฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์นะครับ เราก็จะพบว่า ฝักแม่เหล็กที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะทำให้เกิด EMF เหนี่ยวนำนะครับและ EMF เหนี่ยวนำนะครับก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับในกระทะ และ กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่อยู่ในกระทะก็จะทำให้กระทะเนี่ยร้อนขึ้นมานะครับ เอาไปใช้ต่อในการปรุงอาหารหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ทั้งนี้นะครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับไม่สามารถนะครับใช้ได้กับภาชนะทุกชนิด ภาชนะที่จะใช้ได้นะครับกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำจะต้องเป็นภาชนะที่ทำมาจากโลหะที่เหมาะสมด้วย และเป็นภาชนะที่มีความหนาเหมาะสมด้วยนะครับ กีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์อีกประเภทหนึ่ง ที่ใช้หลักการของ EMF เหนี่ยวนำนะครับมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ กีตาร์ไฟฟ้านี้นะครับ ก็จะมีส่วนประกอบก็คือสายกีตาร์ คราวนี้สายกีตาร์นี้นะครับก็ทำมาจากสารแม่เหล็ก สารแม่เหล็กนะครับเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าสามารถดึงดูดกับแม่เหล็กได้นะครับ ในถุงนี้นะครับก็จะเป็นสายกีตาร์นะครับ ก็จะดึงดูดกับแม่เหล็ก อย่างที่เห็นนี้นะครับ ทีนี้ ตัวกีตาร์ไฟฟ้าเองนะครับยังมี จุดเด่นอีกอันหนึ่งนะครับ อุปกรณ์อีกอันหนึ่งเนี่ยที่อยู่คู่กันมากับกีตาร์ไฟฟ้าก็คือ ที่มันเป็นแถบตรงนี้นะครับ จะมีชื่อเรียกว่า Pick Up นะครับ มันดียังไงเหรอครับก็คือว่า Pick Up เหล่านี้นะครับจะเป็นตัวจับสัญญาณการสั่นของสายกีตาร์ครับ ได้เป็นสัญญาณไฟฟ้าขึ้นมานะครับส่งไปที่ตัว Amplifier แล้วก็จะทำให้เกิดเสียงนะครับ ในตัวลำโพง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัว Pick Up นะครับ ตัวจับการสั่นของสายกีตาร์ และส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยัง Amplifier หรือเครื่องขยายเสียงได้อย่างไรครับ ตัวปิกอัพเองนะครับก็จะอยู่บนแถบใช่ไหมครับมีอยู่3แถบตัวปิกอัพเนี่ยจะเป็นหมุดนะครับหมุดแท่งแม่เหล็กเนี่ยก็จะมีอยู่6ตัวในแต่ละแถบแต่ละตัวนี้นะครับก็จะอยู่ใต้สายกีตาร์แต่ละเส้น นะครับ และภายในปิกอัพเองนะครับก็จะมี solenoid ที่พันอยู่บนแท่งแม่เหล็ก ซึ่งก็จะตรงกับตำแหน่งของสายกีตาร์แต่ละเส้นนะครับ ทีนี้ในแท่งแม่เหล็กนะครับโดยแท่งแม่เหล็กที่อยู่ ในขดลวดนะครับซึ่งอยู่ภายในปิกอัพเนี่ย จะมีการเหนี่ยวนำนะครับสายกีตาร์ที่อยู่ใกล้ๆให้กลายไปเป็นแม่เหล็กนะครับ คราวนี้เมื่อเราดีดสายกีตาร์เนี่ยให้เกิดการสั่นนะครับ ก็จะทำให้ ฟลักซ์แม่เหล็กนะครับในขดลวด ในที่นี้ก็คือ solenoid นี่นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้เองครับก็จะทำให้เกิด EMF เหนี่ยวนำตามมานะครับเป็นไปตามกฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์ ก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในขดลวดนะครับ ส่งไปที่ไหนครับก็ส่งไปยังตัว amplifier หรือเครื่องขยายสัญญาณไฟฟ้าแล้วก็ไปสู่ลำโพงนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงต่อไป นอกจากกีตาร์ไฟฟ้าที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ก็ยังจะมีเกี่ยวกับ วงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์ด้วยนะครับที่มีการใช้หลักการของ EMF เหนี่ยวนำ ซึ่งวงจรของหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับก็ยังจะมีประกอบไปด้วยตัวบัลลาสต์นะครับซึ่งก็คือขดลวดนะครับซึ่งพันอยู่นะครับบนหรือว่ารอบแกนเหล็กอ่อนนะครับแล้วก็จะมีตัวสตาร์เตอร์ซึ่งเป็นส่วนประกอบอันหนึ่งที่จะทำให้ตัวหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับทำงาน นะทั้งหมดนี้นะครับตามรูปนี้นะครับก็จะต่ออยู่กับแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ ปกติแล้วนะครับหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยภายในจะบรรจุไอประหลอดที่มีความดันต่ำ ซึ่งหลอดฟลูออเรสเซนต์จะทำงานได้นะครับ ขั้วหลอดนะครับจะต้องมีความต่างศักย์ที่สูงมากพอ และขั้วหลอดที่มีความต่างศักย์ที่สูงมากพอนั้นจะส่งผลนะครับทำให้ ไอประหลอดนะครับที่อยู่ภายในหลอดเนี่ยเกิดการแตกตัวเป็นไอออน การแตกตัวเป็นไอออนนี้เองนะครับก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้เกิดรังสีอัลตราไวโอเลตขึ้นนะครับและรังสีอัลตราไวโอเลตนี่เองที่จะไปกระตุ้นนะครับสารเรืองแสงนะครับที่ฉาบอยู่ภายในหลอดฟลูออเรสเซนต์เกิดการเรืองแสงขึ้นมาทำให้หลอดเกิดการสว่างนะครับ จากแผนภาพนะครับเมื่อดูจากแหล่งจ่ายไฟฟ้านะครับที่จ่ายให้กับตัวบัลลาสต์ซึ่งก็คือ ขดลวดที่พันอยู่กับแกนเหล็กอ่อนนะครับซึ่งกระแสไฟฟ้าก่อนหน้านี้นะครับเราจำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อผ่านเข้าไปในขดลวดเนี่ยก็จะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมารอบๆขดลวดนะครับ คราวนี้ เมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านตัวบัลลาสต์ไปแล้วนะครับ ก็จะผ่านไปยังขั้วของหลอดไฟด้านหนึ่ง ก็จะผ่านสตาร์เตอร์ และผ่านขั้วหลอดไฟนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับโดยสตาร์เตอร์ก็จะติดแต่หลอดไฟจะยังไม่สามารถให้แสงสว่างได้นะครับเนื่องจากนะครับความต่างศักย์ระหว่างขั้วหลอดนะครับยังสูงไม่เพียงพอนะครับ และเนื่องจากกระแสไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ จึงเกิด EMF เหนี่ยวนำในขดลวดของบัลลาสต์ ตามกฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์นะครับ และเมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านสตาร์เตอร์ได้สักพักสตาร์เตอร์ก็จะร้อนจนทำให้สตาร์เตอร์นะครับตัดวงจรไฟฟ้า
ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าในวงจรเนี่ยลดลงอย่างมากในทันทีทันใดเลยล่ะครับ ตอนนี้เองนะครับก็จะส่งผลให้ฟลักซ์แม่เหล็กในขดลวดของบัลลาสต์เนี่ยมีอัตราการเปลี่ยนแปลงที่สูงมากด้วย และอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็จะทำให้เกิด EMF เหนี่ยวนำนะครับอันนี้ตามกฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์ EMF เหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นก็สูงมากตามอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ความต่างศักย์ระหว่างขั้วหลอดไฟฟ้านะครับมีค่าสูงมากตามไปด้วย
ไอประหลอดในหลอดจึงแตกตัวเป็นไอออนแล้วก็เกิดการเคลื่อนที่นะครับของประจุไฟฟ้าระหว่างขั้วหลอด หลอดไฟก็จะสามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็รังสีอัลตราไวโอเลตที่ปล่อยออกมานะครับจากการแตกตัวของไอประหลอดเนี่ยก็จะไปกระตุ้นสารเรืองแสง ที่ฉาบอยู่ภายในหลอดไฟนะครับก็จะส่งผลให้หลอดไฟ สว่างขึ้นมาได้
หลังจากนั้นบัลลาสต์ยังคงทำให้เกิด EMF เหนี่ยวนำและคุมกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดทำให้หลอดสว่างอย่างต่อเนื่อง
นักเรียนก็จะเห็นแล้วนะครับว่าทั้ง เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับกีตาร์ไฟฟ้า และรวมไปถึงนะครับหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับทั้ง3อย่างนี้นะครับที่ได้พูดกันไป ล้วนแล้วแต่ใช้หลักการของ EMF เหนี่ยวนำทั้งหมดเลยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับให้นักเรียนลองสรุปสาระสำคัญที่ได้เรียนรู้จากวีดิทัศน์ตอนนี้นะครับกันดูก่อนนะครับ สรุปสาระสำคัญของวีดิทัศน์ตอนนี้มีดังนี้ครับขดลวดนะครับภายในเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ปิกอัพของกีตาร์ไฟฟ้า และก็บัลลาสต์แบบขดลวดของหลอดฟลูออเรสเซนต์ทำงานนะครับโดยใช้หลักการเกี่ยวกับ EMF เหนี่ยวนำ ก่อนจะจบวีดิทัศน์นะครับในเรื่องของการประยุกต์ใช้หลักการของ EMF เหนี่ยวนำในตอนนี้นะครับ เราจะมาลองทำคำถามตรวจสอบความเข้าใจด้วยกันครับ คำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อแรกนะครับ เมื่อต้องการให้หลอดฟลูออเรสเซนต์สว่างจะต้องมีความต่างศักย์สูงมากระหว่างขั้วหลอดทั้งสองข้างซึ่งเป็นผลมาจากการเกิด EMF เหนี่ยวนำสูงมากๆในบัลลาสต์นะครับให้อธิบายการเกิด EMF เหนี่ยวนำสูงมากๆในบัลลาสต์นี้ แนวคำตอบนะครับเมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านบัลลาสต์ลดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากสตาร์เตอร์ตัดวงจร ก็จะส่งผลให้นะครับฟลักซ์แม่เหล็กในขดลวดของบัลลาสต์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิด EMF เหนี่ยวนำสูงมากครับ สำหรับคำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่2นะครับ ก็คือว่าถ้ามีการนำนะครับน้ำใส่ถ้วยกระเบื้องนะครับหรือถ้วยเซรามิกนะครับแล้วก็เอาไปอุ่นให้ร้อนนะครับบนเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำวางเอาไว้สักพักใหญ่แล้วนะครับเปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วน้ำในถ้วยก็ยังไม่ร้อนครับคำถามก็คือทำไมครับน้ำในถ้วยถึงยังไม่ร้อนขึ้นมา สำหรับแนวคำตอบนะครับของคำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่2นะครับ ก็คือว่าที่น้ำมันไม่ร้อนนะครับเนื่องจากถ้วยเซรามิกหรือถ้วยกระเบื้องนี้นะครับที่นำมาใช้ไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับ เมื่อไม่ใช่ตัวนำไฟฟ้านะครับก็จะไม่เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่ภาชนะนะครับ ดังนั้นนะครับก็จะไม่เกิดความร้อน คำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นข้อที่3นะครับคำถามก็คือ หากเรานำสายกีตาร์นะครับแต่ว่าเป็นแบบเส้นเอ็นนะครับมาใช้แทนสายกีตาร์ไฟฟ้าคำถามก็คือว่าจะเกิดสัญญาณไฟฟ้าที่ตัวปิกอัพหรือเปล่าครับ สำหรับในคำตอบข้อที่3นะครับก็คือจะไม่สามารถเกิดสัญญาณไฟฟ้านะครับที่ตัวปิกอัพได้นะครับทั้งนี้นะครับเพราะว่าการสั่นของเส้นเอ็นนะครับจะไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับของฟลักซ์แม่เหล็กในปิกอัพเพราะว่าโดยปกตินะครับสายกีตาร์ที่นำมาใช้กับกีตาร์ไฟฟ้านะครับจะต้องทำมาจากสารแม่เหล็กซึ่งตัวสายกีตาร์นะครับก็จะถูกเหนี่ยวนำนะครับให้เป็นแม่เหล็กจากแท่งแม่เหล็กที่อยู่ในตัวปิกอัพเมื่อหากว่าเราดีดสายกีตาร์เนี่ย ก็จะทำให้สายกีตาร์นะครับที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยเกิดการสั่น จะส่งผลให้นะครับฟลักซ์แม่เหล็กนะครับในขดลวดเนี่ยที่อยู่ภายในปิกอัพก็เปลี่ยนไปด้วยจึงทำให้เกิดนะครับ EMF เหนี่ยวนำพอเกิด EMF เหนี่ยวนำก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในขดลวดของปิกอัพก็จะทำให้มีการส่งสัญญาณไฟฟ้านะครับไปที่เครื่องขยายเสียงนั่นเองครับ ครับนักเรียนจบไปแล้วนะครับในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ การประยุกต์ใช้หลักการของ EMF เหนี่ยวนำนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับนักเรียนเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ในหัวข้อที่ 15 5.1 นะครับชื่อหัวข้อก็คือค่า RMS ของความต่างศักย์และ กระแสไฟฟ้านะครับของไฟฟ้ากระแสสลับครับ